บ สำหรับวิชาคณิตศาสตร์นะคะเด็กๆคะ เราจะ ขอทบทวนในหน้าที่ 59 ก่อนนะคะเล่มแบบฝึกหัดเล่มสีเขียวเล่มนี้นะคะ คนที่ทำแล้วรบกวนรอครูฝนสักครู่นะคะเดี๋ยว เด็กๆก็ฟังไปด้วยเพื่อเป็นการทบทวนนะคะส่วนคนที่ยังไม่ทำนะเดี๋ยวทำไปพร้อมกับครูฝนเลยนะคะ โอเคคนที่ยังไม่ทำทำตาม คนที่ทำแล้วก็เปิดแล้วดูไปด้วยก็ได้นะคะ นั่งให้เรียบร้อยนะคะ ดูหน้าที่ 59 เปิดมาก็จะเป็นหน้ารูปกระเป๋าแบบนี้ ใช่ไหม นะคะหน้ารูปกระเป๋าหน้านี้หน้าที่ 59 นะคะจะไม่มีใครถามแล้วนะคะว่าเล่มไหนหน้าไหน นะคะ ตอนนี้วิชาคณิตศาสตร์แบบฝึกหัดหน้าที่ 59 เปิดไปจะเห็นรูปกระเป๋าหน้านี้ค่ะคุณครูขออนุญาตเปิดสไลด์ให้ดู คนที่ทำแล้วนะคะรบกวนดูตามนะคะเพราะว่ามีเพื่อนบางคนของเรายังไม่ได้ทำ ดังนั้นคุณครูจึงจะทบทวนให้นะคะจะได้ทำไปพร้อมกัน นะคะ คนที่ทำแล้วรบกวนนั่งรอนะ นั่งให้เรียบร้อยนะคะ เด็กๆต้องเซฟครูฝนนะคะ เพราะวันนี้มีความวุ่นวายนิดนึงนะคะ ครูฝนก็จะเริ่มปวดหัวแล้ว ทีนี้ดูนะคะข้อที่ เพราะว่าวันนั้นครูเนทสอนไปแล้วจนถึงข้อที่ 3 วันนี้เราก็จะเริ่มข้อที่ 4 ในหน้าที่ 59 หน้าดูตรงไหนหน้าดูตรงนี้ค่ะข้างล่าง นะคะ ข้างล่าง นะคะ โจทย์มีอยู่ว่า กระเป๋านักเรียน 1 ใบ กระเป๋านักเรียน 5 ใบ มีกระเป๋านักเรียนทั้งหมดกี่ใบแสดงว่าเป็นวิธีเด็กๆสังเกตว่าทั้งหมด นะคะทั้งหมดก็คือเอามารวมกันแสดงว่าเป็นวิธีบวกนะคะก็คือ อันดับแรกก็คือต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อนก็คือเอาอะไรบวกกับอะไร เลขเขาให้มาก็คือเลขอะไร เลข 1 กับเลขอะไรคะเลข 5 ใช่ไหมประโยคสัญลักษณ์ของเราก็คือ 1 ใช่ไหม1บวกกับ 5เดี๋ยวคุณครูเปลี่ยนสีตัวหนังสือให้ก่อน นะคะก็คือ1บวก5ใช่ไหมเพราะว่าเขาให้หมายเลข1มาก็คือมีกระเป๋า1ใบ กับกระเป๋า5ใบนะคะแล้วเขาถามว่า มีทั้งหมดเท่าไหร่ก็คือเอาเลข1กับเลข5มารวมกัน นะคะแล้วอย่าลืมว่า
ถามครู
ประโยคสัญลักษณ์นะคะประโยคสัญลักษณ์อย่าลืมว่าต้องใส่เครื่องหมายเท่ากับแล้วตามด้วยช่องสี่เหลี่ยม
ถาม
นะคะตามด้วยช่องสี่เหลี่ยมเสมอนี่เขาเรียกว่าประโยคสัญลักษณ์นะคะ ทุกอย่างจะต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อนก็คือ1บวก5แล้วก็เท่ากับช่องสี่แล้วก็บรรทัดต่อมานะคะ บรรทัดต่อมาเมื่อเราเขียนประโยคสัญลักษณ์เสร็จแล้วนะคะก็จะเป็น1 นะคะ
พระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้นะคะเมื่อวันขึ้น 15 ค่ำนะคะเดือน 6
เปลี่ยนตัวสีหนังสือ ก็คือ 1นะคะบวกกับ 5เท่ากับเท่าไหร่ทีนี้หาค่าซิเอา 5ขึ้นมา
ตรัสรู้นะคะเป็นพระสัมมา
เอา 5ไว้ในใจ
เจ้า
5บวกอีก1ได้เท่าไหร่
วันขึ้น15ค่ำเดือน
5แล้ว
จะตรงกับ
อะไร 5แล้วอะไร
3วันของพุทธเจ้านะคะตรงกับวันประสูติ
6 นั่นเองนะคะ 5บวก1เท่ากับ
สมมติว่าวันเนี่ย
6 นะคะนี่ก็คือเสร็จแล้วค่ะ
วันพอดี
ง่ายไหม
ตายนะคะก็เป็นวัน
ง่ายไหมคะ
15ค่ำเดือน
ก็อันดับแรกก็คือบรรทัดแรกให้ลูกๆเขียนประโยคสัญลักษณ์ใช่ไหมคะ
นะคะ
เขียนประโยคสัญลักษณ์เสร็จบรรทัดที่2มาให้ลูกๆหาค่าก็คือ1บวก5เท่ากับ6นั่นเอง
นักเรียนจะรู้
กับดินสอ3แท่งมีดินสอทั้งหมดกี่แท่งเหมือนเดิมค่ะ
ยะ
อันดับแรกให้ลูกๆเขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อนเหมือนเดิมก็คือเขาให้มาก็คือเลข4กับเลข3ใช่ไหมคะ เลข4กับเลข3ก็คือ4นะคะ
จึงกลายเป็นพระ
4นะคะบวกกับ3เท่ากับ ช่องสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนะคะ4บวก3เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมเหมือนเดิม
จากนั้นนะคะนักเรียนหลังจากที่
บรรทัดต่อมานะคะเมื่อเราเขียนประโยคสัญลักษณ์เสร็จแล้วก็จะเป็นหาคำตอบนะคะก็คือเอา4บวกกับ3
ก็ได้เดินทางนะคะออกไปตามเมืองต่างๆนะคะ
4 บวก
ไปเผยแผ่
3 เท่ากับ
คำสอนนะคะ
เอา4ไว้ในใจ
ที่
นะคะเด็กๆบวกเลขเก่งอยู่แล้ว
นะคะ
เอา4ไว้ในใจชูขึ้นมา3นิ้ว4แล้ว
ให้มี
5 6แล้วก็
นะคะ
7นะคะดังนั้น4บวก3จึงเท่ากับ
นะคะ
7 นั่นเองนะคะ
หลักธรรม เป็นเวลา
ง่ายไหมลูกวิธีการบวกง่ายนะต่อไปนะคะข้อที่6นะคะมีเลขมาให้ก็คือ2กับ6มีลูกบอล2ลูกกับลูกบอลอีก6ลูกมีลูกบอลทั้งหมดกี่ลูกทั้งหมดจำไว้เลยนะว่าทั้งหมดแปลว่าบวก
ที่สุด
ทีนี้เขาให้มาก็คือเลข2นะคะเลขตัวแรกที่เขาให้มาแล้วก็วิธีบวกก็คือ6อย่าลืมว่าเท่ากับ ทุกบรรทัดเลยนะคะจะต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อนนะคะบรรทัดแรกเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะต่อมาบรรทัดที่2ก็คือให้นักเรียนหาคำตอบ
เกิด
ก็คือ2
นะคะวันเดียวกัน
บวก6เท่ากับเอา6ไว้ในใจชูขึ้นมา2นิ้ว6แล้ว7 8นะคะดังนั้นได้8
ถ้าเสร็จแล้วนะคะนักเรียนเปิดหนังสือ
นี่เลย นะคะ
ของตัวเองหนังสือ
ขออนุญาตไปแบบรวดเร็วนะคะเพราะว่านักเรียนบางคนทำแล้วแล้วก็เรื่องนี้ง่ายมากนะคะเราจะได้ไปในเรื่องต่อไป
เปิดไปที่หน้า
ต่อไปค่ะมีเสื้ออยู่5ตัว กับเสื้ออีก4ตัวนะคะเขาบอกว่ามีเสื้อทั้งหมดกี่ตัวก็แสดงว่าเป็นวิธีบวกเหมือนเดิม อันดับแรกก็คือให้ลูกๆเขียนประโยคสัญลักษณ์ก็คือ5ใช่ไหมคะบวก4เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะประโยคสัญลักษณ์ก็คือจะต้องมีเท่ากับแล้วก็มีสี่เหลี่ยมนะคะช่องสี่เหลี่ยมต่อตูดนะคะ
เรียน ที่2นะ
ใช่ไหมแล้วก็บรรทัดต่อมา
ครูครับเสร็จแล้วครับ
ครับลูกบรรทัดต่อมาก็คือให้ลูกๆหาคำตอบใช่ไหมก็คือ5
วันนี้นะคะเราจะพูดเรื่องของประวัติของศาสนานะคะของศาสนาอิสลามนะคะนักเรียน
บวก 4 เท่ากับเท่าไหร่นะก็คือเอา 5ไว้ในใจชูขึ้นมา4 นิ้ว5 แล้ว 6 7 8 แล้วก็
ศาสนาอิสลามนะคะที่เป็นศาสนานะคะ
9 นั่นเองนะคะก็คือเท่ากับ 9 5 บวก4 เท่ากับ9 นี่ก็คือ
ชื่อว่า
การหาคำตอบโดยเขียนประโยคสัญลักษณ์ด้วยหาคำตอบด้วย
เขาบอกว่า
นะคะ
นบีมูฮัมมัดชาวอาหรับเกิดในพ.ศ.
ทันไหมลูก มีใครคิดว่ามันยากเกินแล้วทำไม่ได้ให้คุณครูอธิบายอีกรอบไหมไหนใครไม่เข้าใจเปิดไมค์บอกคุณครูค่ะ คนที่เข้าใจแล้วเปิดไปหน้าที่
ท่านนบีมูฮัมมัด เขาบอกว่า
60 ได้เลยนะ
เขาเป็นตัวแทนของอัลเลาะห์นะคะหรือว่า
คนที่เข้าใจแล้วเปิดไปหน้าที่ 60 ได้เลย
พระเจ้าของ ดังนั้นนะคะคนที่นับถือศาสนาอิสลาม
หน้าที่60ก็จะเป็นหน้านี้
เขาจะนับถือพระอัลเลาะห์นะคะ
นะคะเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตลบทิ้ง
มากๆเลย
เพราะมันง่ายไปเดี๋ยวจะต้องทำเอง
เขาบอกว่าท่านนบีมูฮัมมัดนะคะเป็นผู้นำองค์การของอัลเลาะห์นะคะ ศาสนาอิสลามมานั่นเอง
หน้าที่
เขาบอกว่า
60 นะคะก็จะเป็นการบวกเหมือนเดิมค่ะ
ท่านนบีมูฮัมมัด
ใครทำได้ทำเลยนะคะใครทำได้ทำไปก่อนคุณครูได้เลย
ท่านเนี่ย ชอบใฝ่หาความสงบนะคะวันหนึ่งเนี่ย
เป็นแค่การบวกเฉยๆ บวกเลขค่ะคุณลูกค่ะบวกเลขนะคะเมื่อกี้บวกแนวนอนทีนี้จะบวกแนวตั้งการบวกแนวตั้งนะคะคุณครูมีเทคนิคนิดนึงคือ
ท่าน ถ้ำ ที่จอนะคะ ทูตของพระเจ้านะคะก็ได้มาประกบกาย
ลูกๆจะต้องเขียนเลขให้ตรงกันนะคะ
และท่านรอซูลก็บอกว่าเมื่อประกบกาย
เราจะต้องเขียนเลขให้ตรงกัน
ทูตของพระเจ้านะคะก็ได้นำ
เช่น น้องเห็นไหม
องค์การนะคะ
ตัวตั้งกับตัวบวกเขาตรงกันเห็นไหมคะเขาตั้งเลขตรงกันน้องเห็นไหม
ของอัลเลาะห์ แก่ท่าน จากนั้นเนี่ย
ดังนั้นคำตอบของเราก็จะต้องตรงกันด้วย
ท่านนบีมูฮัมมัด ได้นำ คำ
นะคะ
สอนเหล่านี้
คำตอบของเราก็จะต้องตรงกันเช่น2บวก4ได้เท่าไหร่นะคะคุณครูก็จะเอาเลขที่มากไว้ในใจซึ่งก็คือเลข4เอา4ไว้ในใจ
อันนั้นเป็นรูปภาพ
ชูขึ้นมา 2นิ้ว4แล้ว 5 6นะคะได้6ดังนั้นลูกจะต้องเขียน
ภาพหนังสือ
เลขให้ตรงตรงนี้นะคะ
จะเป็นชาวมุสลิมนะคะมาประกอบพิธี
เห็นไหมว่าเลข 3 ตัวจะ ตรงกัน
นครมักกะประเทศซาอุดิอาระเบีย
เห็นไหมคะ ระหว่างนี้นะคะ คุณครูจะให้ลูกๆหาคำตอบในหน้าที่60รอคุณครูสักครู่ค่ะ
นักเรียนรู้ไหมคะว่า นครมักกะนะคะที่ซาอุดิอาระเบีย
นะคะ ให้ลูกๆหาคำตอบเดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลยนะคะ
ว่าเป็นเมือง ของ
เป็นการบวกเลข1หลักนะคะ
เวลาที่เขาจะประกอบที่
7 บวก 1ก็คือเอาเลขที่มากที่สุดไว้ในใจนะคะข้อที่2ก็คือเอา7ไว้ในใจชูขึ้นมา1นิ้ว
ประกอบ นะคะ
7และนับต่ออีก1นิ้วก็คือ8นะคะ
นี่นะคะซึ่ง
ดังนั้นข้อที่2ก็คือตอบ
นะคะของ
8 อย่าลืมเขียนเลขให้ตรงกันนะคะน้องจะเขียน
ท่านนบี
แบบนี้ไม่ได้นะคะข้อที่2 นะ
สำหรับในเรื่องของ
น้องเขียนแบบนี้คือผิดนะคะแสดงว่าน้องตั้งเลขไม่ตรง
ก็จะเป็น ค่อนข้างที่จะไม่ยาว
คำตอบหนูก็จะไม่ตรงนะคะอันนี้ก็คือวิธีที่ผิดน้องจะต้องเขียนเลขให้ตรงกันทั้ง3ตัวนะคะระหว่างนี้นะคะเดี๋ยวให้ลูกๆทำรอคุณครูนะคะเดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลยนะคะ
นะคะจะอยู่
เดี๋ยวจะมาเฉลยนะ ทำด้วยตัวเองไปก่อนเหมือนเดิมนะคะ
นะคะเขาแต่งกาย ให้ติดกับไม้กางเขน
ระหว่างที่ทำนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะเฉลยไปด้วยนะคะ
เยซูก็เลยอะไรลูก
เดี๋ยวคุณครูจะเฉลยไปด้วยว่า
ก็เลยถูกทรมานนะคะจนถึงแก่ชีวิตนะคะหรือว่า
เด็กๆทำได้หรือเปล่าทำถูกต้องไหมนะคะ
แก่ความตายเมื่อ
ดูของตัวเองไปด้วยนะคะว่าถูกหรือเปล่านะคะ5บวก3ได้เท่าไหร่ เอา5ไว้ในใจคุณครูขออนุญาตไปแบบรวดเร็วนะคะ
นี่ก็คือความเป็นมานะคะของ
เพราะการบวกง่ายมาก 5 แล้ว 6 7 8 นะคะ
มีใครสงสัย
ข้อที่3เราตอบ8นะคะ
แม่ถามดีกว่า
ขออนุญาตทำตัวใหญ่ๆนะคะน้องจะได้เห็นชัดเจนนะ
ถูกต้องนะคะศาสดาของศาสนาอิสลาม
ต่อไป 6บวก3เอา6ไว้ในใจชูขึ้นมา3นิ้ว6 7 8 9 นะคะ
ศาสดาของศาสนาพุทธนะคะชื่อว่าอะไรเอ่ย
ได้ 9ได้9นะคะ
พระอะไร
9
พระเยซู
ต่อไปค่ะ
ศาสดาของศาสนาพุทธนะคะชื่อว่าอะไร
6บวก 2นะคะ6บวก2เอา6ไว้ในใจชูขึ้นมา2นิ้ว6แล้ว7 8ได้8
เจ้าชายสิทธัตถะหรือว่าพระพุทธเจ้าของเรา
ได้ 8
เก่งมากเลย
เอา 5ไว้ในใจ5ชูขึ้นมา2นิ้ว5แล้ว6 7นะคะ
เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดนะคะคุณขอดูคำ
ต่อไป ข้อที่ 7นะคะ 4บวก5ได้เท่าไหร่นะคะ4บวก5ได้เท่าไหร่ก็คือเอา 5ไว้ในใจ5ชูขึ้นมา4นิ้ว5แล้ว6
สำหรับ วัด
7 8 9นะคะได้9เลขต้องตรงกันนะคะ
ศาสนานะคะ ในตอน มานะคะ
ต่อไปค่ะ7บวก2ก็คือเอา7ไว้ในใจชูขึ้นมา2นิ้ว7แล้ว8 9
ประชาชนทั่วไปนะคะหรือว่าทั่วไปนั่นก็คือ
น้องต้องเขียนให้สวยกว่าคุณครูนะคะ
อะไรลูก นั่นก็คือการบวช
ต่อไปนะคะจะเป็นการบวกแนวนอนนะคะ เมื่อกี้1 ถึง 8 เป็นการบวกแนวตั้ง
เดี๋ยวคุณแม่จะขอ
ก็จะเป็นการบวกแนวนอนต่อนะคะ
นะคะ
3บวก1 3ไว้ในใจชูขึ้นมา4นิ้ว3 แล้ว 4 นะคะ
สำหรับศาสนาพุทธนะคะนักเรียนเล่าให้นักเรียนฟังเนาะว่าศาสดาของศาสนาพุทธนะคะ
ต่อไป 4 บวก 2นะคะ
นะคะเมื่อมีพระนามว่า
คุณครูมาฝั่งนี้นะคะ2 บวก 2ก็คือเอา2ไว้ในใจ2แล้ว 3 4
เจ้าชายสิทธัตถะ ทรงประสูติเมื่อวันที่15ค่ำเดือน6นะคะแล้วก็ได้
ต่อไปข้อที่11 นะคะ 4บวก2 ได้
จากพระนางพิมพา หรือว่า
6นะคะ
พระนางยโสธรา
12 3บวก4เอา4 ไว้ในใจชูขึ้นมา3นิ้ว4แล้ว5
แล้วก็ได้ขึ้น
6 7 คุณครูไปแบบรวดเร็วเลยนะคะ
เจ้าชายราหุลนะคะ จากนั้นนะคะพระพุทธเจ้าก็ได้
เพราะเป็นการบวกเลขน้องมีพื้นฐานมาอยู่แล้วนะ
ตรัสรู้ ไทยเสด็จออกบวชหรือว่าออกบวช
ต่อไปค่ะ เด็กๆแค่เช็คคำตอบแล้วดูตามคุณครูแค่นั้นเองว่าเด็กๆเหมือนคุณครูหรือเปล่า
จากนั้นพระเจ้าเนี่ยก็ได้
ถ้าเราเหมือนกันแสดงว่าถูกต้องนะคะ
จนสำเร็จ
ต่อไปค่ะ6บวก3นะคะเอา6ไว้ในใจชูขึ้นมา3นิ้ว6แล้ว7 8 9
ต่อมานะคะหลังจากพระเจ้าเนี่ยได้ตรัสรู้แล้วก็ได้
นะคะ 5 บวก 1เอา5ไว้ในใจชูขึ้นมา1นิ้ว5แล้ว 6
ทรงเผย เวลา 5ปีนะคะแล้วก็ได้มีการปรินิพพาน
นะคะ 4 บวก4 ได้ 8 7บวก 2ได้9นะคะ1บวก4ได้5อันนี้ไปแบบรวดเร็วเลยนะ
ในวันที่ 5เดือน
เพราะว่าคุณครูบวกเลขบ่อยจนคุณครูสามารถคิดในใจได้เลยโดยไม่ต้องชูนิ้วนะคะ ไม่ต้องเอานิ้วไว้ในใจไม่ต้องชูขึ้นมานะคะ
ต่อมานะคะเรียนและ
แต่ถ้าเด็กๆเริ่มเก่งแล้วนะคะ น้องไม่ต้องเอาไว้ในใจไม่ต้องชูขึ้นมานะคะ
สำหรับศาสนาอิสลาม
ดังนั้นนะคะ เด็กๆจะต้องฝึกคิดเลขบ่อยๆนะ
ศาสดาของศาสนาอิสลามนะคะ ประทานมา
ต่อไป 5บวก4 5ไว้ในใจชูขึ้นมา4นิ้ว5และ 6 7 8 9นะคะ
ที่เป็นเจ้า
ได้9
ว่า เป็นบุคคลนะคะที่เผยแผ่การสอนนะคะของพระอัลเลอฮ์
3บวก 5ได้ 8 6บวก2ได้8
ต่อมาค่ะศาสนาคริสต์นะคะ
นะคะ5บวก 2ได้ 7 นะคะแล้วก็3บวก3ได้
ศาสนาคริสต์นะคะศาสดาของเรานะคะนั่นก็คือพระเยซู
6 เสร็จกันหรือยัง
นะคะพระเยซูเนี่ยนะคะ
นี่นะคะนี่ก็คือคำตอบ เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค มีใครยังไม่เสร็จไหมเอ่ย
นะคะเป็นระยะเวลา3 ปีนะคะ
มีใครยังไม่เสร็จไหม
และได้ บนไม้กางเขนนะคะจนเกี่ยวกับประวัติของศาสดาของศาสนาต่างๆไปแล้วนะคะ
อ่ะ ทีนี้ค่ะ ทีนี้ หยิบสมุดขึ้นมา
เดี๋ยวเรามาทำแบบ
เขียนวันที่ค่ะ
นักเรียนหยิบเล่มแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะเล่ม
หยิบสมุดขึ้นมา สมุดคณิตศาสตร์ค่ะ แล้วน้องเขียนวันที่ค่ะ วันนี้วันที่9วันพุธที่9 นะคะเดี๋ยวคุณครูจะเปลี่ยนโจทย์ให้
จะอยู่ในหน้าเดิมของเราเลยนะคะหน้าที่7นะคะหน้าที่7 แบบฝึกหัดที่2 ด้านล่าง
นะคะ เป็นการฝึกบวกเลข นะคะ10 ข้อ เด็กๆเตรียมสมุดขึ้นมาทำแบบรวดเร็วเลย
8
ให้เด็กๆเขียนวันที่นะคะ
คำแรกค่ะ
เขียนวันที่เสร็จแล้วอย่าลืมขีดเส้นปิดแล้วก็ทำการบวกทั้งหมด
คำที่สองชาวอาหรับ 3นะ
10 ข้อนะคะ
คำที่
ในใครว่ายากยกมือสิใครบอกว่าคณิตศาสตร์ยากเนี่ย
5 ชาวอียิปต์ คำที่6 นะคะ
ยกมือให้ดูแบบเศร้าใจหน่อยสิ
8
ทั้งหมด 10 ข้อค่ะ
ซึ่งการเติม
อันดับแรกให้ลูกเขียนวันที่แล้วก็เขียนโจทย์ แล้วก็ตอบได้เลย ทำแบบรวดเร็วนะคะ ทำแบบรวดเร็วคุณครูได้เปลี่ยนโจทย์ให้แล้ว
นะคะ
ทำไมครูฝนถึงให้เขียนเยอะจังเลย
เดี๋ยวเรามาเติมกันในสัปดาห์
ทำไมครูฝนให้บวกเลขบ่อยจังเลย หนูบวกเก่งแล้ว
นะคะ
เพื่อให้เด็กๆสามารถเห็นตัวเลขแล้วตอบได้เลยว่าได้เท่าไหร่
อันดับแรกเลยนะคะ
เขียนใส่สมุดคณิตศาสตร์นะคะ ไม่ต้องถามแล้วนะว่าสมุดเล่มไหน
นั่น
4 สัปดาห์แล้วนะคะ ที่เราเปิดเรียนออนไลน์กันมา รู้ได้แล้วนะคะว่าสมุดเล่มไหนคือสมุดคณิตศาสตร์ ใครถามขออนุญาตไม่ตอบ ให้เด็กๆบวกเลขด้วยความเร็วแสงนะคะ เห็นปุ๊บตอบปั๊บเลยนะคะ ว่าง่ายมากนะคะ แล้วก็เขียนไม่เยอะด้วย เขียนแค่ตัวเลขเองนะคะ ลูกๆตั้งใจเขียนแป๊บเดียว เขียนวันที่ก่อน เขียนวันที่เสร็จปุ๊บ อย่าลืมทุกครั้งนะคะขีดเส้นปิดก่อน
เวลาเขียนนะคะนักเรียนไม่ต้องเขียน
ก่อนที่จะเริ่มเขียนโจทย์
นะคะ เขียนบนเส้น
ปุ๊บ ตรงนี้นะคะ
นะคะเขามีเส้นนะคะได้สอง
ให้ลูกๆขีดเส้นปิดก่อน
ดังนั้นเนี่ยนักเรียนสามารถเขียนเส้นที่หนึ่งแล้วก็เส้นที่สองได้
เขียนวันที่เสร็จปุ๊บขีดเส้นปิดด้วย เขียนทำทั้งหมด 10 ข้อเสร็จขีดเส้นปิดอีกเหมือนเดิมนะคะ
ถ้าไม่พอให้ต่อเส้นที่สอง
เพื่อแสดงว่าเราได้ทำงานเสร็จสิ้นแล้ว
ที่เส้นที่สองได้นะคะไม่ต้องเขียน
ทำงานเสร็จสิ้นก็ต้องขีดเส้นปิดทุกครั้งด้วยเหมือนกัน
เพราะว่าคำที่เขากำหนดมาให้เราเนี่ยค่อนข้างที่จะยาว
นี่นะคะ เขียนวันที่เสร็จขีดปิด ทำเสร็จ 10 ข้อขีดปิดอีกเหมือนเดิมง่ายมากเลยนะคะ
เราเติมนะคะพระเยซูค่ะ เมื่อเราเติมนะคะว่าพระเยซู
เดี๋ยวตอนบ่ายเรามีการบ้านคณิตต่อใช่ไหม เดี๋ยวคุณครูจะจดไว้ก่อน เดี๋ยวคุณครูลืม เดี๋ยวนักเรียนจะพาลืม อาการว่าอะไร
เย้ครูอากันอยากทำแล้วอากันอยากทำคณิตแล้วอยากทำแล้ว
ครับทำเลยลูกทำเลยนะครับ ทำเลยนะ ไม่ต้องรอคุณครูนะครับ เขียนวันที่เสร็จน้องทำได้เลย10ข้อ ง่ายมากนะคะ ขอความกรุณานะคะ ตัวเลขขอให้เต็มบรรทัดนะคะ ขอเขียนตัวเลขเต็มบรรทัดนะคะลูก
กับซาอุดิอาระเบีย
ระหว่างนี้ให้ลูกทำได้เลย10ข้อเองนะคะ ง่ายมาก ใครทำไม่ได้บอกคุณครูนะคะ ใครบวกเลขไม่ได้เลยเนี่ยบอกคุณครูนะ
ต่อมาค่ะสัญลักษณ์ของ
ใครมองหน้าจอไม่ชัดนะคะ เอานิ้วมาแตะที่หน้าจอแล้วก็ขยายออกนะคะ เอานิ้วมาแตะแล้วก็ขยายออกนะคะ
เรียกว่าอะไร
โจทย์นี้นะคะจะไม่มีในหนังสือแบบฝึกหัดของเรานะคะ เป็นโจทย์ที่คุณครูคิดขึ้นมาเอง เพื่อเสริมทักษะให้นักเรียนในการบวกเลขนะคะ จะไม่มีในหนังสือนะคะ หายังไงก็หาไม่เจอค่ะ นะคะ หาในหนังสือแบบฝึกหัดยังไงก็หาไม่เจอค่ะ เพราะว่าไม่มี เป็นโจทย์ที่คุณครูคิดขึ้นมาเอง นะคะ ไม่ต้องถามนะคะว่าอยู่หน้าไหน ไม่มี นะคะ อยู่ในแค่หน้าจอนี้เท่านั้น ให้ทำใส่แบบฝึกหัดใส่สมุดของเรา ทำใส่สมุดคณิตศาสตร์เท่านั้น นะคะ ไม่ต้องไปหาในหนังสือ ไม่ต้องไปหาในแบบฝึกหัด ไม่มี มีในหน้าจอในที่นี้ที่เดียว นะคะ
ต่อมานะคะ
ทำได้ไหมคะ
ท่านนบีมูฮัมหมัดนะคะ
ทำได้ไหมลูก มีใครทำไม่ได้ไหมคะ ให้คุณครูบอกมีไหมคะ ให้คุณครูช่วยทำมีไหม
พระอัลลอฮ์
ทำได้นะ อันนี้เป็นแค่การบวกเลขนะคะ จำนวนไม่เกิน10 การบวกในแนวนอนนะคะ บางคนอาจจะถนัดบวกในแนวตั้ง แต่ลองบวกในแนวนอนนะลูก ไม่ใช่ให้นอนบวกนะคะลูก ไม่ได้ใช่ให้เด็กๆนอนบวกเลขนะคะ หมายถึงแนวนอนก็หมายถึงว่าบวกกันในแนวนอน ไม่ใช่ได้ตั้งบวกนะคะ ไม่ใช่ให้น้องนอนบวกนะคะ
ครูครับเสร็จแล้วครับ
ครับ ครับลูก เก่งมากเลย
คุณครูครับเสร็จแล้วครับ
ครับ
คุณครูครับกันเสร็จแล้วครับ
ง่ายเหรอลูกมันง่ายเหรอคะ
คุณครูครับเสร็จแล้วค่ะ
ง่ายไหม ง่ายหรือยากคะ ง่ายหรือยากเอ่ย ง่ายหรือยาก ง่ายไปใช่ไหมเนี่ย แสดงว่าตอนนี้เราเรียนผิดวิชา ที่จริงคณิตจะต้องเรียนตอนบ่าย ใช่ไหม เดี๋ยวเราเอาภาษาไทยไปไว้ตอนบ่ายแทนก็ได้ โอเคเนาะ
ไปที่หน้าที่8
มีเวลาทำอีกค่ะ เหลือใครบ้างที่ยังไม่เสร็จเอ่ย
1 นาทีนะคะในการเขียนหน้านี้
คุณครูให้เวลาอีกแค่
นะคะ
4 นาทีพอ เพราะคุณครูจะได้สอนในหน้าที่ 61 ต่อ
คือ
เพราะตอนนี้ห้องเราช้ากว่าเพื่อนนะคะ
ชายได้
ฝึกเขียนเร็วๆได้แล้วนะ 10 ข้อเองแล้วซึ่งบวกเลขง่ายมากเลย มีใครยังไม่เสร็จบ้าง กี่คน
ใกล้เสร็จแล้วนักเรียนดูแบบฝึกหัดในหน้าที่8รอเพื่อนๆเลยนะคะน้องชายเหลือ
น้องนัทเสร็จยัง
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วนะ
เดี๋ยวรอน้องชายแป๊บหนึ่ง
คุณครูปิดสไลด์ได้หรือยัง
ครูคะหนูเสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ
หนูยังไม่ได้เสร็จค่ะ
น้องแยมเร่งมือค่ะ
เสร็จแล้วครับ
โอเค
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
ใครที่เสร็จแล้วปิดไมค์ได้เลย
ก็ลองเรียนหลายวิชา
ต่อไปนะคะ คนที่เสร็จแล้วนะ ให้น้องเปิดแบบฝึกหัดเล่มเดิมก็คือเล่มนี้ใช่ไหมคะ เล่มคุณครูกับเล่มเด็กผู้หญิงใช่ไหม แล้วให้น้องเปิดไปหน้าที่ 61 ค่ะ
ถ้าเปิด
เปิดไปหน้าที่ 61
เราจะเรียน วิชา
นะคะ ก็จะเป็นภาพปลาที่อยู่ในจานใช่ไหมด้านบนนะคะ ก็จะเป็นภาพปลาแล้วก็ภาพเค้กนะคะ มีขนมอยู่ในหน้าที่ 61 นะคะ เปิดรอเพื่อนๆค่ะ
บอกว่า
เสร็จหรือยัง คุณครูไปแล้วนะงั้นน่ะ
ได้มา
เพราะว่าเราเสียเวลานานแล้วนะ แยมเสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับ
หาอะไร
โอเคนะคะ น้องไอรีนเสร็จหรือยังลูก
ศาสนาอิสลามนั่นเอง
ไอรีน
เรียนเติมเลขหนึ่งไทยลงไปได้เลย
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคนะคะ งั้นขออนุญาตไปต่อที่หน้า 61 นะคะ อันดับแรกก่อน คุณครูขออนุญาตอธิบายนะคะ อันนี้จะไม่มีในหนังสือนะคะ ฟังนะคะ ในหน้าจอของคุณครูจะไม่มีในหนังสือ เด็กๆไม่ต้องถามนะคะ ว่าอยู่หน้าไหนนะ อันนี้จะไม่มีในหนังสือให้เด็กๆดูตัวอย่างเพิ่มเติมในหน้าจอของคุณครูก่อนนะคะ เขาเรียกว่าเรื่องศูนย์กับการบวกนะคะ เรื่องศูนย์กับการบวก เช่น จานใบแรกมีปลาทู2ตัวน้องดูในหน้าจอเท่านั้นนะคะ ไม่มีในหนังสือนะ จานใบแรกมีปลาทูอยู่2ตัว 2ตัวนะใบแรก จานใบที่2ไม่มีปลาทู จานแรกมีอยู่2 จานใบที่2ไม่มีแสดงว่าเป็น0นะคะ ไม่มีแสดงว่าเป็น0นะคะ ดังนั้นนะคะ เราจึงจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ที่เป็น2บวกกับอะไร บวกกับ0นั่นเองนะคะ เพราะว่าจานที่2ไม่มีก็เลยเป็น0นะคะ ตอนนี้ดูในหน้าจอของคุณครูเท่านั้นไม่มีในหนังสือเรียนนะคะ ก็คือ2บวกกับ0เพราะว่าจานที่2ไม่มีแสดงว่าเป็น0นั่นเอง ประโยคสัญลักษณ์ของเราก็คือ2บวกกับ0ใช่ไหมลูกก็คือเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม
ครูคะมีแต่มีในหน้า60
นี่นะคะนี่ก็คือประโยคสัญลักษณ์ของเราก็คือ2บวกกับ0นะคะ ทีนี้นะคะประโยคสัญลักษณ์ก็คือ2บวก0เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมทุกครั้งนะคะอันนี้เขาเรียกว่าประโยคสัญลักษณ์นะคะทีนี้ก็หาคำตอบนะคะ0มีค่าไหมคะลูก0มีค่าไหม0ไม่มีค่านะคะดังนั้น2บวก0ก็ต้องเท่ากับ2อยู่ดีเพราะว่า2ไม่มีค่านะคะ อะไรบวกกับ0ก็จะได้ค่าเดิมก็คือค่าที่เขาบวกนั่นเองนะ ต่อมาค่ะภาพที่2ตัวอย่างที่2นะคะ ก็คือ ตะกร้าใบแรกไม่มีส้มไม่มีแสดงว่าเป็น0นะคะไม่มีแสดงว่าเป็น0ตะกร้าใบที่2มีส้มอยู่เท่าไหร่3แสดงว่า0บวก3ใช่ไหมคะ เราก็จะมาเขียนประโยคสัญลักษณ์ก็คือ0บวก3เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ทีนี้ลองหาค่าสิเอา0บวกกับ3เอา3ไว้ในใจ3บวก0มีค่าไหมคะใครบอกว่า3บวก0ได้30มีไหมเอ่ย ไม่ได้นะคะ0ไม่มีค่านะคะแสดงว่า3บวก0ก็ต้องเท่ากับ3อยู่ดีเพราะว่า3 0ไม่มีค่านะคะดังนั้น ก็เท่ากับ3นะคะ0ไม่มีค่านะ ทีนี้ค่ะแบบฝึกหัดของเรานะคะซึ่งจะอยู่ในหน้าที่61นะคะในหน้าที่61ไหนลูกๆลองบวกซิว่าอันแรก มีแก้วน้ำ4ใบแล้วก็อันที่2ไม่มีจะได้เท่าไหร่ เช่นเห็นไหม3นะคะแก้วน้ำใบแรกกลุ่มแรกมี3กลุ่มที่2ไม่มีก็คือเอา3บวก0เท่ากับอะไร3บวก0ได้เท่าไหร่คะ ทำสิ3บวก0ได้3นะคะเพราะว่า0ไม่มีค่านะคะ0ไม่มีค่าบวกอะไรก็ไม่มีค่านะคะก็คือได้เท่ากับตัวเดิมก็คือ3นะคะ ต่อไปนะคะข้อที่2มีอันนี้มีแก้ว1ใบอันนี้ไม่มีแสดงว่าเป็น0 0บวก1ก็ได้1เพราะว่า0ไม่มีค่านั่นเองนะคะ
เขาก็จะหยุดนะคะ
เดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันนะเพราะเมื่อกี้สัญญาณครูฝนหลุดนะคะขออภัยด้วยนะเดี๋ยวขออนุญาตนำเสนอสไลด์ต่อ บางคนอาจจะทำเสร็จแล้วก็ได้ใช่ไหมไหนใครทำเสร็จแล้ว ไหนใครทำเสร็จแล้วบ้างหน้าที่61
ถ้าใครนับถือศาสนา
เสร็จหรือยังเสร็จแล้วนะมีใครยังไม่เสร็จไหมคะ
ไป ใครจะวาดเป็นพระเจ้ากับหรือวาดก็ได้นะคะ
มีใครยังไม่เสร็จไหมลูก
แล้วค่ะ
อ่ะ เสร็จแล้วนะ
ทำเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว โอเค
อาร์ตี้เสร็จแล้วค่ะ
ใครยังไม่เสร็จ
ครับ อาร์ตี้
เมื่อเสร็จ
เมื่อกี้สัญญาณครูฝนหลุดค่ะลูก
ก็ให้ทำทีหลัง เดี๋ยวครูจะถ่ายรูปให้แค่
เมื่อกี้สัญญาณครูฝนหลุดไปนะคะ อ่ะ คุณครูขออนุญาตเฉลยนิดนึงนะคะ ขออนุญาตเฉลยนิดนึงว่าเหมือนกันหรือเปล่า
เสร็
อ่ะรบ
จแล้วค่ะ
กวนปิดไมค์ค่ะ รบกวนลูกๆปิดไมค์นะคะ
ทำหน้านี้ก่อน
คุณครูขออนุญาตเฉลยนิดนึงนะคะ อ่ะ เมื่อกี้เฉลยไปแล้วก็คือ
วาดลงไป ใครที่ทำ
0 บวกอะไรก็เท่ากับตัวนั้นนะคะ ก็คือ0บวก4เท่ากับ4เด็กๆทำแล้วเด็กๆดูตามได้เลยนะว่าเหมือนกันกับครูฝนหรือเปล่านะคะ ถ้าเหมือนกันแสดงว่าถูกต้องนะ ต่อไปข้อ4 0บวก6ก็ได้6เพราะว่า0ไม่มีค่านะคะ น้องจำไว้เลยว่า0บวกอะไรก็ไม่มีค่าก็จะได้เท่ากับตัวเดิมนะ7บวก0ได้7เพราะว่า7ไม่มีค่า
เขียนตัวอย่าง
0บวก 8ได้8ค่ะเพราะว่า0 ไม่มีค่า0บวก5ได้5ค่ะ0ไม่มีค่า
การทำ ไปแล้วกัน ข้อ 3.6
9บวก0ก็ได้ 9ค่ะเพราะว่า0 ไม่มีค่านะคะ
บอกว่าให้นักเรียนนะคะวาดภาพศาสดา
ต่อไปนะคะ
ใด นักเรียนวาดภาพศาสดาของศาสนาใด
ต่อไป นะคะก็จะเป็นเรื่องต่อไปที่เราจะต้องเรียนกันในวันนี้นะคะก็คือ
ถ้าใครที่วาดภาพศาสดาของศาสนาพุทธ
การสลับที่
ครูจะ
นะคะก็คือการสลับที่ไปสลับที่มาของการบวกนะคะ ให้ลูกๆเปิดไปหน้าที่ 62 เปิดมาหน้าที่ 62 ค่ะ ก็คือการสลับที่การบวก แต่ว่าในหน้าจอของคุณครูจะไม่เหมือนของนักเรียนนะ ในหน้าจอของครูฝนจะไม่เหมือนนักเรียน แต่ว่าเนื้อหาก็คือเรื่องเดียวกัน ดังนั้นให้ลูกๆดูในหน้าจอของคุณครูก็ได้นะคะ ให้ลูกๆดูในหน้าจอของคุณครูก็ได้ วันนี้นะคะ เราก็จะเรียนเรื่องเกี่ยวกับ
พยายามอยู่ให้เขียนลง เพราะว่าถ้าเพื่อนเรา
การสลับที่ของการบวก
นักเรียนไม่เสร็จ
นะคะ การสลับที่การบวกนะคะ
คุณครูก็ไม่สามารถที่จะรอนักเรียน
ซึ่งครั้งหน้านะ
ไปหน้า
เด็กๆพับไว้เลยว่าวันนี้
กับที่สิ่งที่บอกเมื่อหน้าที่แล้ว
ครั้งหน้าพรุ่งนี้เราจะมาเรียนในหน้าที่
อะไรแค่เป็นการเขียน
62กัน นะคะ
แต่ไม่เสร็จ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเรียนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะมาเรียนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเรื่องของการสลับที่ของการบวกนะคะ
ต้องตั้งใจ ตั้งใจเขียน
เพราะว่าวันนี้นะคะได้หมดเวลาลงแล้วนะ วิชาคณิตศาสตร์ของเราก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะ เจอกันใหม่นะคะ ในชั่วโมงการบ้านนะคะ วิชาคณิตศาสตร์ ตอนนี้หมดเวลาแล้วนะคะ วิชาคณิตศาสตร์น้องเก็บไปได้เลยนะคะ เจอกันใหม่ในคาบการบ้านนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ